มาคลิปนี้นะครับไม่ได้มา เล่นแข่งอะไรนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะพามาส่องดูสนามทั้งหมดที่เราปลดล็อกได้ทุกสนามนะครับ ว่ามาดูกันนะครับว่ามันมีสนามอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปลดล็อกใน Showcase กับโหมด MyRise นะครับ สนามแรกนะครับเป็นสนามลูชาจากเม็กซิโกครับ อันนี้เป็นสนามในฮอลล์นะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีผู้บรรยายนะครับสนามนี้ ต่อมาก็เป็นสนาม Backlash ครับ อันนี้สนามปกติที่มีให้นะครับ อันนี้เป็นสนามที่ปลดล็อกเหมือนกันฮะ สนาม BCW ครับ เหมือนเป็นโรงยิมนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีผู้บรรยายเช่นกัน แล้วก็ Clash at the Castle ครับ อันนี้เป็นสนามฮอใหญ่นะครับ แล้วก็ Club UK ครับ เป็นสนามใต้ดินนะฮะ เหมือนกับเป็นสมาคมมวยปล้ำลับของอังกฤษนะครับ แล้วก็สนาม Down Up Down Up ครับ อันนี้เป็นสนามปกตินะฮะ แต่ว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศให้มันเป็น feel แบบเกมของ Xavier Woods นะฮะ เป็นช่องเกมของ Xavier Woods แต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของ The Miz นะครับ เป็นเจ้าของสนาม ต่อมาก็เป็น ECW One Night Stand ปี 2006 ครับ สนามนี้ให้มาเลยนะฮะ ไม่ได้ปลดล็อก Elimination Chamber 2023 ครับ ยังเป็นสนามของปีที่แล้วอยู่นะ แล้วก็สนาม Extreme Rules ครับ สนามปกตินะ Fast Lane สนามปกติครับ อันนี้ก็จะมีรถแข่งตกแต่งอยู่ทางเปิดตัวด้วยนะครับ Hell in a Cell ครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับปกติ แล้วก็เป็นสนาม Pro Wrestling Japan ครับ อันนี้ก็จะเป็นฮอลล์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ เป็นสนามของญี่ปุ่น สนามนี้จะมีความพิเศษนะครับ คือไม่มีเสียงผู้บรรยาย แล้วก็จะมีเสียงปรบมือระหว่างที่เราโชว์ท่าดีๆ หรือว่า ทำ moveset ดีๆ ก็จะมีเสียงปรบมือ สนามนี้จะไม่มีเสียงเจียวจ้าวนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สมจริงมาก ต่อมาก็เป็นโรงยิมของญี่ปุ่นครับ สนามนี้จะเป็นเสียงปกตินะครับ แล้วก็สนามโจชิเจแปนครับ อันนี้ก็แค่เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนบรรยากาศสนามเฉยๆนะฮะ เหมือนกับสนามเมื่อกี้เลยนะครับ King of the Ring ครับ แล้วก็สนามคลับคอนเสิร์ตนะครับ เป็นสนามของ Los Angeles Law Wrestling นะฮะ อันนี้เป็นสนามที่จะมีเวทีคอนเสิร์ตตั้งอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ เวลาเปิดตัว เวลานักมวยปล้ำเปิดตัวเนี่ย ผมว่าสนามนี้เล่นไฟเอฟเฟกต์สวยมากนะฮะ Main Event ครับ สนามปกติ แล้วก็ Mexico Plaza นะครับ เป็นสนามของสมาคมเม็กซิโกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะจัดอยู่กลางแจ้งนะ แล้วก็ Mixed Match Challenge ครับ อันนี้เป็นสนามเก่า Money in the Bank ปี 2023 นะครับ เป็นสนามของปีที่แล้วครับ แล้วก็ Motion Capture Studio นะครับ อันนี้เป็นสนามที่เขาทำแอนิเมชันของเกมมวยปล้ำ 2K นะฮะ ก็มีให้ปลดล็อกกันในโหมด MyRise นะครับ Night of the Champion 2023 ครับ อันนี้เป็นสนามฮอใหญ่นะ แล้วก็ NXT ครับ NXT 2.0 ครับ NXT Battleground อันนี้ก็จะเป็นฉากที่เปลี่ยนไปนะฮะ NXT Gold Rush 2023 ครับ อันนี้เป็นสนามเล็กแบบปกตินะฮะ แล้วก็ Great American Bash ครับ อันนี้ก็จะมีฉากเปิดตัวที่เป็นเฉพาะของเขาอยู่นะครับ Halloween Havoc ครับ เวอร์ชั่นของ NXT นะ NXT Heatwave ครับ อันนี้เป็นสนามเล็กปกติเหมือนกัน แล้วก็ New Year Evil ครับ NXT No Mercy อันนี้ก็เปลี่ยนฉากเปิดตัวเหมือนกันนะครับ NXT Roadblock ครับ อันนี้เป็นของปีที่แล้วนะ NXT Spring Breaking 2023 ครับ เป็นสนามที่มี feel แบบชายหาดนะ พักร้อนอะไรอย่างนี้ Stand and Deliver นะครับ อันนี้ก็เป็นฉากแบบปกติเหมือนศึกอื่นๆนะฮะ แล้วก็ NXT Vengeance Day 2023 ครับ Payback ครับ แล้วก็สนาม Performance Center อันนี้ไม่ต้องปลดล็อกนะครับ อันนี้มีมาให้เลย ก็เป็นสนามฝึกซ้อมของนักมวยปล้ำ WWE นะ Queen's Crown Tournament ครับ อันนี้เป็นศึกของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ศึก Raw ศึก Raw นี่ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะฮะ แล้วก็ศึก Raw ปี 2002 ถึง 2005 ครับ แล้วก็ Royal Rumble 2023 ครับ ศึก SmackDown อันนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ SmackDown 2002 แล้วก็ SummerSlam ของ MyRise ครับ เป็นสนาม Outdoor ขนาดใหญ่ที่ปลดล็อกได้ในโหมด MyRise นะครับ แต่ก็ไม่มีความพิเศษอะไรนะครับ เป็นแค่หอกลางแจ้งเฉยๆ SummerSlam ปี 1988 ครับ แล้วก็ SummerSlam ปี 2023 Survivor Series War Game นะครับ สนามนี้เป็นสนามล่าสุดของปีที่แล้วนะฮะที่สามารถทำทันแล้วก็เอามาใส่ในเกมภาคนี้ได้นะครับ แต่เวลาเราเล่น War Game เนี่ยกรงก็จะอยู่บริเวณด้านข้างนะฮะไม่ได้อยู่บริเวณด้านหน้าเหมือนกับของจริงนะ สนาม TBD นะครับ เป็นสนาม อันนี้เป็นสนามในฮอลล์เหมือนโรงละครโรงกาล่าอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็จะมี feel แบบทองๆหน่อย แล้วก็ Halloween Havoc ของ WCW ครับ ปี 1997 แล้วก็ Monday Nitro ครับ WrestleMania MyRise ครับ เป็น WrestleMania ที่ปลดล็อกตอนที่เราเล่นจบ MyRise ในตอนที่เราเล่นจบโหมด MyRise นะครับ WrestleMania ครั้งที่ 3 ครับ โหมด Showcase WrestleMania ครั้งที่ 5 WrestleMania ครั้งที่ 6 ครับ WrestleMania ครั้งที่ 8 ครับ WrestleMania ครั้งที่ 10 WrestleMania ครั้งที่ 13 WrestleMania ครั้งที่ 17 ครับ แล้วก็ครั้งที่ 20 นะ อันนี้ทำสมจริงมากนะครับ ทางเดินเปิดตัวมีการเล่นเอฟเฟกต์ภาพด้วยนะฮะ WrestleMania ครั้งที่ 21 ครับ จัดที่ฮอลลีวูดนะ แล้วก็ WrestleMania ครั้งที่ 25 WrestleMania ครั้งที่ 30 ครับ WrestleMania ครั้งที่ 31 ช่วงเวลากลางวันครับ สนามนี้มีคนชอบเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงเวลากลางคืนครับ WrestleMania ครั้งที่ 35 นะครับ WrestleMania ก่อนโควิดมานะฮะ แล้วก็ WrestleMania 36 อันนี้จัดใน Performance Center นะครับ ส่วนตัวผมชอบสนามนี้มากนะ แล้วก็ WrestleMania 36 ในเวอร์ชั่นของ Bray Wyatt นะครับ แมตช์ที่ปล้ำกับจอห์นซีนาก็จะมืดๆหน่อยนะครับ WrestleMania ครั้งที่ 38 ครับ แล้วก็ครั้งที่ 39 ช่วงเวลากลางวันครับ 39 ช่วงเวลากลางคืน แล้วก็สนามสุดท้ายนะครับ WWE Live นะครับ เป็นสนามที่จัด House Show ของ WWE นะครับ ก็มีมาให้เช่นกันในภาคนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสนามทั้งหมดผมถือว่าภาคนี้เขาทำเยอะมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามของ NXT แล้วก็ WrestleMania นะครับที่มีเยอะ ก็ใครชอบสนามไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนภาคต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้เขาใส่ Raw กับ SmackDown ในทุกยุคมา ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ